ทำไม iPhone สิบสอง Pro Max ไม่ได้แชมป์กล้องอันดับที่ หนึ่ง จาก DxOMark แม้จะอัปเกรดกล้องครั้งใหญ่แล้วก็ตาม Huawei อาจจะบอกลา Android หลังพบว่าแพทช์อัปเดต EMUI สิบเอ็ด มีการถอดบางอย่างเกี่ยวกับ Android ออกไป สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็น เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับพูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงกล้องของตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสอง Pro Max หลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้นะครับว่ากล้องเนี่ยดีมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเพิ่มเติมกัน แล้วก็มีแฟนๆ Huawei ก็จะมีข่าวมาฝากกันด้วยในส่วนนี้นะครับ ว่า Huawei อาจจะบอกลา Android แล้วหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวมารอรับชมกันนะครับ และก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกวันครับมาที่ข่าวแรกเลยดีกว่า iPhone สิบสอง Pro Max ในปีนี้นะครับ ถือว่าเป็น iPhone รุ่นพิเศษกว่าปีก่อนๆ เพราะว่าเป็นเพียงรุ่นเดียวที่ได้กล้องหลังกล้องถ่ายภาพเนี่ยมาครบเลยนะครับ และได้ดีด้วยกว่า iPhone สิบสอง ธรรมดาทั่วไป โดยจะมาพร้อมกับความล้ำในเรื่องของกล้องที่มีความละเอียดถึง สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงกว้างที่ เอฟ หนึ่งจุดหก นะครับแล้วก็มีเทคโนโลยี Sensor Shift สำหรับการขยับเซ็นเซอร์ของกล้องไปในทิศทางต่างๆ เพื่อป้องกันการสั่นไหวของภาพ ซึ่งในรุ่นของ Pro เนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ให้รูรับแสงกว้างที่ สองจุดสี่ กล้อง telephoto ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง ที่ซูมภาพเนี่ยได้เทียบเท่ากับระยะ หกสิบห้า มิลลิเมตรเลยนะครับ รองรับการซูม Optical ได้ถึง ห้า เท่าซึ่งตัว Pro ซูมได้เพียงแค่ สี่ เท่าเท่านั้น เรียกได้ว่า Pro Max เนี่ยคือดีครบกว่าทุกรุ่นแล้วนะครับ ในเรื่องของกล้องสำหรับ iPhone สิบสอง Series และที่สำคัญที่สุดคือเขามาพร้อมกับ LiDAR Scanner หรือ LiDAR สำหรับการช่วยวัดระยะให้มีความคมชัดลึกตื้น รวมถึงช่วยโฟกัสการถ่ายภาพในตอนกลางคืนได้ด้วยนะครับ อ่ะ มาเหลากันเลยดีกว่าล่าสุดนะครับทาง DxOMark ผู้เชี่ยวชาญได้ทดสอบเรื่องกล้องเซ็นเซอร์แล้วก็เลนส์นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าคะแนนของ iPhone สิบสอง Pro Max ให้เราได้ทราบกันว่าสามารถทำคะแนนไปทั้งหมดได้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ คะแนน ครองอันดับที่ สี่ ฟังไม่ผิดครับ อันดับที่ สี่ ในตารางโทรศัพท์มือถือกล้องที่ดีที่สุดในโลกณชั่วโมงนี้เพราะเหตุใดทำไมถึง iPhone สิบสอง Pro Max ที่มีราคาสูงและอัปเดตกล้องมามากๆแล้วเนี่ยทำไมถึงได้คะแนนไม่ถึงอันดับที่หนึ่งนะครับไม่ได้ครองแชมป์ทำไมวันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับคะแนนของกล้องแต่ละหมวดหมู่ที่ iPhone สิบสอง Pro Max ทำได้นะครับในเรื่องของภาพเนี่ยทำได้คะแนน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คะแนน ซึ่งจะมีในเรื่องของ noise อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า คะแนน เทเลอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด คะแนนนะครับแล้วก็วิดีโอโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม คะแนนคะแนนกล้องแต่ละหมวดหมู่ของตัว Huawei Mate สี่สิบ เนี่ยจะไปน้อยอยู่ที่ เก้าสิบห้า คะแนน ซูม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน แล้วก็วิดีโอไปที่ หนึ่งร้อยสิบหก คะแนนนะครับ ตัวเลขของ DxOMark ที่สรุปมาของโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสอง Pro Max ได้คะแนน หนึ่งร้อยสามสิบ คะแนน เป็นคะแนนรวมนะครับ ซึ่งหากลองมาดูเปรียบเทียบคะแนนลึกๆกับแชมป์อันดับที่ หนึ่ง ของโลกนะชั่วโมงนี้ก็คือ Huawei Mate สี่สิบ Pro จะเห็นได้ว่า iPhone สิบสอง Pro Max ทำคะแนนในแต่ละหมวดหมู่ได้ค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่จะมีคะแนนอยู่ สอง หมวดหมู่ที่ความแตกต่างเกิดขึ้นนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลย อันได้แก่ในเรื่องของ noise การจัดการจุดรบกวนบนภาพ รวมถึง tele การซูมภาพระยะไกลแม้ว่า iPhone สิบสอง Pro Max จะทำคะแนนได้สูงกว่าตัว Mate สี่สิบ Pro อย่างชัดเจนในโหมด Preview หรือการทดสอบ Preview ภาพบนหน้าจอแสดงผลว่าใกล้เคียงกับภาพที่ถูกถ่ายออกมาน้อยเพียงใดนะครับ ในส่วนของการทดสอบในเรื่องของ Noise เนี่ยตัวนี้แหละที่ทำให้ iPhone สิบสอง Pro Max ทำคะแนนได้ที่ เจ็ดสิบห้า คะแนน แม้ว่า DxOMark ไม่ได้นำภาพตัวอย่างของ iPhone สิบสอง Pro Max มาเปรียบเทียบกับ Mate สี่สิบ Pro ตรงๆ แต่ก็ได้มีการเปรียบเทียบโทรศัพท์มือถือรุ่นท็อปของค่ายเดียวกันอย่าง พี สี่สิบ Pro ที่ทำคะแนนได้ถึงอันดับที่ สาม ณ ตอนนี้เลยนะครับโดยทาง DxOMark มองว่าแม้ว่า iPhone สิบสอง Pro Max จะมีการปรับปรุงในเรื่องของการจัด noise ได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max มากขึ้นแล้ว ซึ่งน่าจะเป็นผลจากการปรับไปใช้เซ็นเซอร์ภาพตัวใหม่นะครับที่รับแสงได้ดีขึ้น รวมถึงเทคโนโลยีการกันสั่นนะครับจาก Sensor Shift เพื่อช่วยให้เรื่องของการรับแสงเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นภาพไม่เบลอ แต่หากดูจากกราฟผลการทดสอบแล้วจะเห็นได้ว่า iPhone สิบสอง Pro Max ยังคงมี noise ปรากฏอยู่ให้เห็นในหลายๆสภาพแสง ต่างจาก พี สี่สิบ Pro ที่ค่อนข้างจะจัดการ noise ได้ในสภาพแสงต่างๆได้ดีกว่านะครับ และหากดูที่ภาพตัวจริงๆแล้วจะพบว่า Huawei Mate สี่สิบ Pro มี noise ปรากฏอยู่ให้เห็นน้อยกว่า iPhone สิบสอง Pro Max ตามจริง แม้ว่าจะถ่ายภาพออกมา under ไปสักหน่อยก็ตาม ในส่วนของคะแนน tele นะครับ DxOMark เปิดเผยว่า iPhone สิบสอง Pro Max สามารถทำผลคะแนนเนี่ยได้ดีกว่า iPhone รุ่นก่อนๆเช่นเดียวกัน เพราะสามารถซูมได้ไกลกว่าเดิมถึง หกสิบสี่ มอมอ เลยนะครับ ขณะที่ iPhone สิบสอง Pro รุ่นปกตินั้นสามารถซูมได้เพียงแค่ ห้าสิบสอง มอมอ เท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม DxOMark ค้นพบว่าเมื่อถ่ายภาพซูมในระยะใกล้ Close Range Zoom กลับเป็น iPhone สิบสอง Pro รุ่นปกติที่สามารถทำได้อย่างคมชัดกว่า เนื่องจากว่าระยะเลนส์ที่พอดี แล้วก็ซูมในระยะที่พอดี รวมทั้งระยะการถ่ายในระยะใกล้ของ iPhone สิบสอง Pro Max จะทำการ crop ภาพของตัวหลักลงเพียงอย่างเดียวแทน ไม่ได้นำภาพจากกล้องมาผสานรวมกับกล้องซูม ส่งผลให้คุณภาพและรายละเอียดของภาพที่มีความแตกต่างกันกับ iPhone สิบสอง Pro อย่างชัดเจนเลยทีเดียว เหมือนกับว่า iPhone สิบสอง Pro รุ่นธรรมดาไม่ต้อง Pro Max เนี่ย Pro รุ่นธรรมดาจะซูมได้ดีกว่า สิบสอง Pro Max นะครับ แม้ว่ากล้องซูมของ iPhone สิบสอง Pro Max จะเสียเปรียบในเรื่องของการซูมระยะใกล้ แต่หากเป็นการถ่ายภาพที่พอดีกับระยะเลนส์หรือการซูมระดับกลางทาง DxOMark เปิดเผยว่ากล้องของ iPhone สิบสอง Pro Max จะสามารถเก็บรายละเอียดและแสงสีสันได้ดีเยี่ยม ซึ่งในบางครั้งนะครับก็มักจะมีผลที่ได้ดีกว่าคู่แข่งอย่าง Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ด้วย แต่อย่างไรก็ตามการซูมภาพในระยะใกล้ของ iPhone สิบสอง Pro Max กลับทำได้ไม่ดีนักนะครับ เพราะระบบทำการ crop ภาพจากกล้อง telephoto มาอีกทีหนึ่งทำให้คุณภาพที่ได้เนี่ย drop ลงไปนะครับ โดยทาง DxOMark มองว่าแม้ว่า iPhone สิบสอง Pro Max จะมีการซูมที่ดีขึ้น แต่คู่แข่งรายอื่นทำหน้าที่ไปไกลได้กว่านะครับ ซึ่งส่งผลให้คะแนนในหมวดของ tele ไม่เท่ากับคู่แข่งนั่นเอง หากเราลองไปดูคู่แข่งรายอื่นแล้วที่ทำคะแนนในเรื่องของ noise ได้ดีมากขึ้นนะครับ จะพบว่ากล้องเลนส์หลักของเซ็นเซอร์ภาพที่มีขนาดใหญ่แม้บางครั้งนะครับจะมีค่ารูรับแสงที่แคบกว่า iPhone สิบสอง Pro Max ก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น Huawei Mate สี่สิบ Pro ที่จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ที่ หนึ่งจุดสองแปด ซึ่งคะแนน noise อยู่ที่ เก้าสิบห้า หรือจะเป็น Xiaomi Mi สิบ Ultra ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ภาพ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสามสอง ทำคะแนน noise ได้ถึง เก้าสิบ คะแนน ขณะที่โหมด tele โทรศัพท์มือถือรุ่นอื่นก็ทำได้ดี ส่วนมากจะเป็นกล้อง Periscope นะครับที่สามารถซูมภาพได้ไกลกว่ากล้อง telephoto ถ้าเทียบกับโทรศัพท์มือถือทั่วไป หรือบางรุ่นที่ใช้กล้อง telephoto จำนวน สอง ตัว ที่เป็นระยะภาพใกล้กับระยะภาพไกลก็ไม่เท่ากันนะครับเพื่อสลับโหมดการใช้งานอย่างเหมาะสม ส่งผลให้คุณภาพภาพถ่ายเนี่ยแตกต่างกัน หาก iPhone รุ่นใหม่มีการปรับขนาดเซ็นเซอร์รับภาพของกล้องเลนส์หลักให้มีขนาดใหญ่เทียบชั้นกับโทรศัพท์มือถือรุ่นอื่นได้ ก็อาจจะทำให้คุณภาพของภาพที่ได้เนี่ยดีกว่าคู่แข่งก็เป็นไปได้ รวมถึงมีการเปลี่ยนเลนส์ telephoto ที่ซูมระยะไกลเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ไม่แน่นะครับแชมป์อันดับที่หนึ่งของ DxOMark อาจจะตกเป็นของ iPhone ก็เป็นไปได้ เพราะคะแนนในด้านอื่นๆ ถือว่า iPhone สิบสอง Pro Max ทำออกมาได้ดีและใกล้เคียงกับคู่แข่งมากๆเลยทีเดียวครับ โดนหักแค่สองส่วนคือเรื่องของ noise แล้วก็เรื่อง telephoto เท่านั้นเอง มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ Huawei อาจบอกลา Android หลังพบว่า แพท EMUI สิบเอ็ด มีการถอดบางอย่างเกี่ยวกับ Android ออกไป โลโก้ของ Android ได้หายไปนะครับ เหลือเพียงแค่เทคตอนบูสต์เครื่องขึ้นมา พร้อมกับมีการเปลี่ยนแปลงฟอนต์ด้วย คำบรรยายของแพทรักษาความปลอดภัยเปลี่ยนเป็นจาก Android Security ต่างๆ ก็มีคำว่า Android ที่หายไปด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวอีกสักพักนะครับ ก็น่าจะได้รู้กันแล้วแหละว่า Huawei นั้นจะได้ใช้ Android แบบไม่มี Google Mobile Service หรือว่าจะเปลี่ยนมาใช้เป็น Harmony โอ เอส ในเรื่องของระบบปฏิบัติการของตัวเองเข้าไปแทนที่เลยกันแน่ ไว้รอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้แหละก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆดีๆและคนนี้เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย